เช้าวันนี้นะคะพูดคุยกับคุณวิจิตร อารยพิศิษฐค่ะนักกลยุทธ์การลงทุนจาก ลิเบอเรเตอร์ ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณวิจิตรค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับ ต้นสัปดาห์นี้เนี่ยยังมีหลายเรื่องที่เรายังไม่รู้นะครับ ทั้งเรื่องการเลือกตั้งประธานาธิบดีสหรัฐ แล้วก็การประชุมของเฟดด้วย มองตลาดหุ้นไทยยังไงบ้างครับ วันนี้ก็บวกขึ้นมาได้อยู่พอสมควรเหมือนกัน
ครับ ภาพรวมจริงๆสัญญาณของตัวโมเมนตัมของสัปดาห์ที่แล้วก็พอที่จะยืนได้สำหรับตัว เซ็ต Index นะครับ แล้วก็ภาพรวมในช่วงถัดไปเนี่ยผมว่าเม็ดเงินของตัวกองทุนต่างๆเนี่ยยังเป็นภาพของการค่อยๆ support ตลาดหุ้นไทยอยู่ แล้วก็ story ของตัวตลาดหุ้นไทยเนี่ยมีพวกมาตรการกระตุ้นเศรษฐกิจในช่วงโค้งสุดท้ายของปีนะครับเป็นตัว
ครับ
support ขณะที่ปัจจัยต่างประเทศที่รอการปลดล็อกเนี่ยส่วนตัวคิดว่าไม่น่าจะ impact ฝั่งตัวตลาดหุ้นไทยมากมายนักนะครับดังนั้นเนี่ยภาวะแบบนี้ก็เป็นภาพของการที่ถ้าเกิดย่อๆลงมาเป็นข่าวของการค่อยๆตั้งรับสะสม แต่ก็ไม่ต้องไล่ราคามาก เพราะว่า
อืม
ด้วย major event เนี่ยเป็น major event ที่ค่อนข้างใหญ่ทั้งฝั่งของตัวการประชุมของตัวเฟดด้วย แล้วก็โมเมนตัมของการเลือกตั้งของตัวอเมริกาด้วย
ครับ
ซึ่งต้องบอกว่าจังหวะนี้คือออกไว้ออกก้อยต้องบอกว่าได้ทั้งคู่ เพราะว่าความน่าจะเป็นของตัวทั้งทรัมป์แล้วก็แฮร์ริสเนี่ยถือว่าแบบสูสีกันไป
เออ
เพียงแต่ว่า
ครับ
ภาษีของตัวทิศทางของทรัมป์อาจจะดีกว่านิดหน่อยเพราะว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยคะแนนความนิยมของเขาวิ่งแซงขึ้นมาเล็กๆนะครับเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าอะไรก็เกิดขึ้นได้สำหรับตัวการเลือกตั้งอเมริกา
เออ ครับ
นะครับ แต่ก็คิดว่าตลาดหุ้นไทยยังอยู่ในเกณฑ์ดีครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าทรัมป์มามันจะส่งผลยังไงบ้างคะ
โอเค ภาพรวมของทรัมป์เนี่ยอย่างที่เราเห็นกันคือพวก policy ของเขาเนี่ยค่อนข้าง aggressive กว่าในฝั่งของตัวแฮร์ริสค่อนข้างมาก เช่นในเรื่องของตัวการตั้งกำแพงภาษี key นี้ก็เป็น key หนึ่งที่จีนเนี่ยจะเหนื่อยเลยนะครับ ก็ตั้งกำแพงภาษีขึ้นมาเนี่ย หกสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ประเทศอื่นๆอาจจะโดนหางเลขไปสักประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งโมเมนตัมแบบนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ทำให้เทรนด์ของตัวราคาสินค้าต่างๆมันขยับขึ้น เงินเฟ้ออาจจะมีจังหวะของการกระตุกขึ้นมาอีกรอบหนึ่งซึ่งโมเมนตัมของการลดดอกเบี้ยของอเมริกาที่มองว่าปีนี้ลดลงมาเนี่ยเยอะแล้วปีหน้าจะลดอีกสักประมาณอีก
ครับ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เนี่ยโมเมนตัมแบบนี้อาจจะลดน้อยกว่าที่ตลาดคาดได้
เออ
แล้วก็ดอลลาร์จริงๆดอลลาร์ก็ตามทฤษฎีแบบนี้คือดอลลาร์กับ bond yield จะเป็นภาพของการขยับขึ้น ซึ่งจริงๆมันก็ขยับขึ้นมารอในระดับหนึ่งแล้วนะครับ ก็ต้องบอกว่าโดยรวมเนี่ยฝั่งของอเมริกาดีอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าไม่ว่าทรัมป์หรือว่าแฮร์ริสเนี่ยคือ pro อเมริกาอยู่แล้ว เป็นภาพของการที่เมืองเขาอ่ะจะดีแต่ในในรอบนอกเนี่ยอันนี้อาจจะเป็นจุดหนึ่งที่ต้องระวังนิดนึง ส่วนตัว support ฝั่งของอเมริกาขานึงคือเรื่องของตัวการ cut ภาษีนะครับ อย่างที่เราเห็นกันคืออยู่เฉยๆ
ครับ
ภาษีนิติบุคคลเนี่ยก็จะปรับลดลงนะครับตาม policy ของตัวทรัมป์ key นี้จะเป็นบวกต่อสินทรัพย์เสี่ยง ซึ่งจริงๆตลาดอาจจะ pro ในฝั่งของตัวทรัมป์มากกว่าที่ทรัมป์มาเนี่ยตลาดหุ้นอเมริกาจะค่อนข้างแรลลี่หรือว่าตลาดหุ้นในจีนหรือว่าในโซนเอเชียนี้อาจจะต้องค่อยๆจับตาดูกันสักอีกรอบหนึ่งเพียงแต่ว่าต้องบอกว่าไม่ใช่แค่การประชุมของตัวเอ๊ะไม่ใช่แค่ตัว
อืม ครับ
election ของตัวประธานาธิบดีนะครับ คงต้องไปดูว่าฝั่งของตัวสภาสูงสภาล่างเนี่ยก็มีจังหวะของการ
อาใครได้ ครับ
อ่า เลือกตั้งเหมือนกัน ซึ่งถ้าเกิดสมมติว่าประธานาธิบดีมาปุ๊บเนี่ยแต่สภาสูงสภาล่างไม่ใช่ของเขาเนี่ยอันนี้ก็เวลาเข็นนโยบายออกมาก็ต้องบอกว่ายากลำบากแต่ว่าถ้าเกิดเป็นมาสามช็อตเนี่ยเทใจไปที่ฝั่งใดฝั่งหนึ่งเลยเนี่ยทีนี้ก็จะค่อนข้างปล่อย policy ตามคาดหวังของทั้งสองคู่เนี่ยได้ได้ง่ายขึ้นเนี่ยต้องต้องมองทั้งตัวประธานาธิบดีแล้วก็ดูในฝั่งตัวสภาบนสภาล่างด้วยครับ
ครับ เราแนะนำให้ซื้อหุ้นแถวๆดัชนีประมาณไหน แล้วก็กลุ่มไหนน่าสนใจเป็นพิเศษบ้างครับ
ครับภาพรวมจริงผมว่าโซนหนึ่งสี่ห้าศูนย์ครับบวกลบค่อนข้างเป็นจุดหนึ่งในการตั้งรับได้นะครับแล้วก็ปีนี้ฝั่งตัว target ของ Liberator เนี่ยเราวางไว้ที่ หนึ่งพันห้าร้อย จุด ซึ่งรอบนี้ขึ้นไปแตะละแล้วก็ย่อลงมาเนี่ย
ครับ
gap ถ้าเกิดต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย เยอะๆเนี่ยผมว่าอยู่ในโซนของการตั้งรับ ซึ่งตอนนี้มันลงมา ห้าสิบ จุดเนี่ยก็เป็นสาวของการค่อยๆตั้งรับได้ ซึ่งกลุ่มที่น่าสนใจเนี่ยยังวางไว้ที่ story ของตัว Domestic Play นะครับเพราะว่าอย่างที่เมื่อกี้เกริ่นไปว่าโค้งสุดท้ายเนี่ยมาตรการของตัวภาครัฐน่าจะต้องมีของขวัญปีใหม่ที่จ่ายให้กับฝั่งของตัว investor แล้วก็ตัวประชาชนด้วยหนึ่งเนี่ย หน้าหุ้นพวกค้าปลีก อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจ ไม่ว่าจะเป็นค้าปลีกที่ใหญ่อย่าง ซี พี โอ หรือว่าค้าปลีกที่เป็นเรื่องของตัว Home Improvement ซึ่งผมว่า พวก Home Improvement เนี่ยช่วงผ่านมาคือแย่มากแล้วก็ลงลึกมากแล้ว หลังจากที่ผ่านน้ำท่วมไปแล้วเนี่ยผมว่า story ในการซ่อมแซมหรือว่าการ boost อสังหาพวกเนี้ยจะเป็นจุดหนึ่งในการดึงพวก
ครับ
Home Improvement เนี่ยหน้าหุ้นที่กลับมาก็ proxy อาจจะวางไว้ที่พวกดูโฮมนะเป็นต้นนะครับ ส่วนถ้าเกิดคนชอบหุ้น tech เนี่ยเรามองในช็อตที่เป็นพวก ตัวที่เป็น consult นะครับ tech consult เนี่ยยังเป็น story นึงที่ backlog กลับมาสูงแล้วก็กำไรในช่วง quarter สามเนี่ยน่าจะโดดเด่นก็วางไว้ที่ตัว Bluebik ก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจมากๆ มองขาของตัว quarter สามเนี่ยทำ all time high นะครับ ประมาณนี้ครับ
ค่ะ ได้เลยค่ะ วันนี้ขอบคุณมากนะคะ
ขอบคุณครับอาจารย์เพชร
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีครับ เดี๋ยวก็ลุ้นกันนะครับว่าใครจะได้เป็นประธานาธิบดี แล้วก็ดูกันที่คะแนนเสียงด้วยว่าสภาสูงสภาล่างเนี่ยใครพรรคไหนเนี่ยนะครับที่ครองสภาเพราะว่ามันจะมีผลในเรื่องของการออกกฎหมายออกนโยบายต่างๆ แต่บ้านเราอาจจะไม่ได้ประโยชน์โดยตรงนะครับ ไม่ว่าใครชนะก็ตามนะครับยังคงต้องติดตามปัจจัยภายในประเทศกันต่อไป